อะไรนะคะ ต้องชอบอยู่แล้วค่ะจ่ายตังค์แพง นี่ร้านร้านเราแคบเนาะเพราะว่าตอนนี้จะขึ้นมาอยู่บนเวทีกันหมดแล้วเนี่ย สำหรับเพลงต่อไปนะคะเขา ที่จริงเขามีหัวข้อมาให้ตลอดนะแล้วเราก็เราก็ชอบหัวข้อนี้เพราะว่าเป็นเพลงที่ เขาบอกให้ร้องให้พ่อแม่ อืม ละเออ นะตั้งแต่ทำร้านมานะคะก็รู้ว่าที่จริงร้านนี้เป็นร้านที่ นักดนตรีมีปัญหาตลอด ตั้งแต่เลิกลากันไปก็ตลอด โดนแล้วเลยนะ เป็นเอ่อเขาให้หัวข้อมาบอกว่าอยากให้เราร้องให้พ่อแม่ใช่ไหมคะก็ เราเคยได้ยินแต่ว่า คือลูกๆทุกคนน่ะมักจะไม่ค่อยได้ยินพ่อแม่พูดคำว่าเหนื่อยคือน้อยมากน้อยครั้งมากที่แบบได้ยินอะไรเงี้ย เออปิดโทรศัพท์ด้วยนะ แล้วก็พอเราทำร้านนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็หวังว่าจะให้ จะให้พ่อแม่หายเหนื่อยแต่ว่ามันก็ยังมันเป็นการเริ่มต้นที่มันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยมากนะคะ ทุกคนเหนื่อยมีแฟนคลับหลายๆคนแบบมามากินที่ร้านนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มากินตลอด ทั้งที่กินข้าวที่บ้านก็ได้เอ้ยอันนี้อันนี้หนูพูดจริงนะ มันมันเป็นการแบบการขับรถแล้วก็แบบการพยายามที่จะมาช่วยเราหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยอย่างเหมือนกันทุกคนวันนี้มาคอนเสิร์ตก็เป็นการช่วยหนูอย่างหนึ่งนะคะคือ เอออย่าเพิ่งร้อง นะ ก็เป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นเหมือนความช่วยเหลือกันนะคะคือคือเหมือนแบบเหมือนไม่ได้ช่วยหนูแค่เฉพาะตอนต้นๆที่หนูประกวดอะไรเงี้ยแล้วก็พอหนูจบมาก็ทุกคนก็ยังยังยื่นมือมาช่วยตลอดเวลานะคะก็เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ดีใจแล้วก็เห็นคุณน้าหลายๆคน ที่ คุณ คุณน้าหลายๆคนนะคะที่ที่บางทีก็ต้องแบบเลี้ยงลูกหรือแบบมีภาระ จริงๆมีมีมีลูกตัวเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็อุ้มแล้วก็อุ้มมาร้านเราซึ่งแบบซึ่ง น้องจะต้องมาอยู่ในในเสียงเพลงที่ดังๆนะคะแต่ว่าน้องก็ไม่บ่นไม่แบบคือเป็นเด็กดีมากแล้วเป็นเด็กที่ไม่งอแงหลายๆหลายๆคนเนี่ยเด็กหลายๆคนที่มาเป็นแฟนคลับ Zani ไม่งอแงเลยมาแล้วก็อยู่ได้อยู่ได้ทั้งวันอะไรเงี้ยแม่อยู่ตรงไหนแม่ก็อยู่ไป ลูกก็อยู่ได้ นะคะเพลงนี้ก็เลยเป็นเพลงที่แบบนอกจากจะอยากจะมอบให้พ่อแม่แล้วก็อยากจะมอบให้ลูกๆทุกคนนะคะลองลองมองกลับไปหาพ่อแม่ตัวเองนะคะว่าที่จริงแล้วถ้าแค่มีกันแล้วมันหายเหนื่อยอะไรเงี้ยก็ใช้สักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งอยู่กับพ่อกับแม่หรือว่าอะไรก็ตาม Zani จะไม่ว่าสักคำถ้าจะไม่มาตามสักวันหนึ่งนะคะ มาฟังเพลงนี้ดูแล้วกันนะคะเพลงนี้ชื่อว่าหายเหนื่อยนะคะ เพียงแค่ได้จับมือ ได้โอบพิงหลัง เธอ แค่รู้ว่าเธออยู่ข้างกายก็ทำให้โล่งใจเพียงนั่งลงหลับตา อยู่ในอ้อมแขนเธอ ลมเย็นที่พัดพากลับพาให้ไหล ไหล หายเหนื่อย ทำให้หายเหนื่อย แค่นี้เท่านั้นเอง ที่ใจฉันต้องการแค่คนสองคน บนทางแสนไกล ฝ่าฟันกันไป ท่ามกลางคลื่นลม ผลัดหนึ่งเป็นแสงไฟ ใต้ฟ้ามืดมน ที่ใจ ยังสู้ทนได้เพราะรัก จากเธอ เพียงแค่ตาสบตา อาจไม่ต้องพูดกัน แค่ฉันยังมีไหลของเธออยู่เป็นที่พักพิงลมหายใจจากเธอ เปรียบดังคำสัญญา จะฝนจะลมจะพัดพาไม่มีวันทอดทิ้ง แค่นี้เท่านั้นเองที่ใจฉันต้องการแค่คนสองคน บนทางแสนไกล ฝ่าฟันกันไปท่ามกลางคลื่นลม ผลัดหนึ่งเป็นแสงไฟ ใต้ฟ้ามืดมน ที่ใจ ยังสู้ทนได้เพราะฉัน มีเธอ นึกหน้าพ่อกับแม่ไว้นะคะ หายเหนื่อยจะไม่หายเหนื่อย แค่นี้เท่านั้นเองที่ใจฉันต้องการแค่ คนสองคน บนทางแสนไกล ฝ่าฟันกันไป ท่ามกลางคลื่นลม กันเป็นแสงไฟ ใต้ฟ้ามืดมน ที่ใจ ยังสู้ทนได้เพราะรัก จากเธอ